พี่น้องโอ้ยเบิ่งพากันเปิดไปกับสะออนไปบ่คิดว่าสิ
ดอกกับคนงามเนาะ
แม่ดอกก็สิประมาณนี้ นี่จ้ะ มาพี่น้องลุยกันเลย หมู่ที่2ของคลิปนี้ทำนี้ให้หมดเนี่ย แม่ โอ้ยคุณ พี่น้องโอ้ยสวยคุณนะ เดี๋ยวเขาอยาก เราจะทำนี่ ใส่
เอามานี่ก็ลุยเลย
โล
3 โลประมาณนี้เนาะ
สองหมู่รวมกัน
นี่จ้ะ
โอ้ยเบิ้งพ่อแม่พี่น้องโอ้ยขาวๆมันแม่นเบิดเลยครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องมา ลุยกันเลยพี่จ้ะ เยอะไปหมดเลยแต่ว่าดอกเพื่อนถามบ่ค่อยใหญ่ปานไหนพี่อ้อมมาทางนี้
เบิ่งนำน้องอิ๋วครับพุ่นน่ะโอ้ยขาวจุนพุ่นอยู่
นี่เลย มันมืดแล้ว แค่นั้นพี่น้องเบิ่งบ่ได้เพราะว่ามันออกห่างๆกันเนาะ
แม่นครับผม
นี่เป็นดอก หัวดินสอหัวกระสุนอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า มาลุยกันเลย
เจ้าหัวก็จอไปแจเนาะ
คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องงัดไปทีละกลุ่มเด้อจ้ะ บ่ได้แพนให้พี่น้องเบิ่งก่อนเพราะว่า เนี่ยมันแนมยากเนาะ คลิปนี้ก็สิค่อยๆงัดกันไป โอ้ย ดอกเห็ด ใส่นี่แกงเบิดดอกเด้อพี่น้องจ๋า ดินเหนียวคือเก่าพ่อพี่น้อง อาจสิเบิ่งบ่ค่อยฟินปานใดเพราะว่า ดินเหนียวนี่แหละจ้ะนี่ ดอกกำลังพ่น เอาไว้บ่ได้แล้วจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าคนหาหลายเนาะ ถ้าเราเอาไว้กะ
มันก็เหลือ
นี่อุ้ยพี่ฟินมันติดหยัง
แม่น ติดต่อบ่
จักจ้ะบ่รู้อ่ะ ยุงก็หลายจ้ะ
ช่วงค่ำพอดีเนาะยุงก็สิออกพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยยุง โอ้ยเสียงยุงวุ้งวังวิ่งวังเลยเนาะ ทำให้พี่น้องได้ยิน
เสียงเยอะมากยุง
อืม อืม อืมโอ้ย ยาวไปเด้อพ่อพี่น้องจ้า หมูนี่หาเยอะอยู่ แต่ว่าดอกเพิ่น จ้ะประมาณนี้ ห่างๆกัน จิ้มเอาจิ้มเอาเลย สิ
เหยียบ
เหยียบ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ดอก เอาแล้วบอก ว้าย ฟงดอง
ฟงเลย
ดอกเห็ดกระจาย ดู ป่าไผ่
บ่ได้ไป
สิขึ้นเพิ่มอยู่ดอกมั้ง
มันต้องขึ้นเพิ่มแหละ
ปกไว้3ดอกค่ะก็สิอยากใหญ่ขึ้นอีกอยู่ดอกน้องอิ๋วอะ <laughs>
มันยังน้อยมันต้องขึ้นเพิ่ม
ปกไว้3ดอก4ดอกอยู่จ้ะ แป๊บเดียวคลาดสายตาละหายเลยได้ดอกเห็ดก็ได้ น้อยแฮง ตกตื่มลงมา เดี๋ยวไปว่าฮอดมันเนาะเดี๋ยวมันตก
<laughs> เดี๋ยวมันสิมา
หัวกระสุนพอดีหวานเลย
ให้
ไผ่นอเป็นผู้โชคดีหมู่นี่นอ
ใครจะเป็นผู้โชคดียังอยู่ก็คะไปเลยจ้ะ ว่าพูดถึง อย่าว่าอู้คือได้ดอกน้อยแท้จังสั้นจังซี่เลยพ่อพี่น้อง นี่นั่นนี่แหละแซ่บนี่จ้ะ น้องอิ๋วมาเก็บน้องอิ๋วกับบอกก่อนด้วยจ้ะว่าน้องอิ๋วมีทุกไส้ด้วยจ้ะ น้องอิ๋วคะไปเพราะว่าสิเอาแต่ดอกใหญ่เลยน้อยเลยมันก็บ่ได้นะจ๊ะบางทีเราเก็บนี่ เราก็ต้องเก็บจ้ะ
ออกห่างๆเนาะ
นี่จ้ะ ดอกน้อยๆห่างๆกัน โอ๊ะ สูนกันแล้วหนึ่ง แข็งหักเลย ขาบ่ค่อยยาวเนาะ
แม่นครับ ขาสั้นๆ แต่ว่าดอกเพิ่นนี่อ้วนแฮงเนาะ
โอ้ย ยุงก็หลายแฮงพ่อพี่น้องจ้ะหลายแบบเยอะมากยุงอะ ยุงกับเห็ดอันใดหลายก่อนกันเนาะ
พอกัน
เห็ดก็จับแฮงบ่ได้เด้อจ้ะ จับแฮงปุ๊บ หัวหลุดปั๊บ ต้องทะนุถนอมเขานะ แสดงว่ายากันยุงอันนี้บ่คัก โอ้ย ยุงบ่ไตบ่เห็นเด้อค่ะ
นี่ดิ
ว้ายเบิ่งหั่นน่ะ
นี่เด้เต็มเลย
บ่แม่นเหยียบแล้วบ่
ยัง
บ่เห็นเด้อค่ะนี่จ้ะ คุณน้ำแม่คุณ ค่ะอย่าข้ามไปได้บ่อ้อมไป
เฮ้ยว่าบ่เหยียบ
เอ็นดูถ่ายทางคุกละ ขึ้นมา บ่เห็น
บ่เห็นมากกว่าใช่ไหม โอ้ยเนาะยังหัวน้อยๆจิรูจิรีอยู่กลางๆน้อยแหง
บ่ได้เอาแม่
ปกไว้แล้วไปหาหมู่ใหม่เนาะ
จ้ะ
ไว้ให้มันใหญ่ซะก่อน
ให้ใหญ่กว่านี้สักหน่อย โอเคพอพี่น้องจ๋าหมู่นี่ประมาณนี้แหละจ้ะยังเอาบ่หมดยังมีน้อยๆแต่ว่าน้องอิ๋วสิบ่ได้เอาละสิปกไว้อีก ไปปกไว้แล้วเราไปหากันต่อจ้ะ
พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง น้องอยู่กับอันแม่ติ๊กพอแล้ว
พ่ออีหมูพ่ออีหมู
พออีกหมู่แล้วครับ เป็นไงน้องอิ๋ว
ดอกงามใหญ่ขนาด
ว้าว
เต็มเลยพี่ฟิล์ม
โอ้
ขาวเต็มเลยนี่เดี๋ยวมาพี่น้องเบิ่งก่อนนี่เลยจ้าพี่ลามมานี่ลามมานี่พอพี่น้องนี่ นี่ดอกแม่
ว้าวดอกงามเลย
แม่เดี๋ยวน้องอิ๋วกับแม่ช่วยกันเปิดก่อนเพราะว่าตั้งแต่นี้ผุนยาวไปหาแม่ผุนแม่นเบิดเลยผุน ผุนแม่นไปผุน ผุนจ้ะ ออกยาวเลย
อ๋อทุ่งอยู่ใต้ตีนแม่ติ๊กอะนะเต็มเลย
เต็มตีนเลยแม่อ่ะหยอกหยอก
ยังยังยัง
เยอะ พี่ฟิล์มบอกว่าใต้ตีนเนี่ย
อยู่นึกว่าเหยียบแล้วสนอกใจเบิด
<laughs>
หมูนี่
หุ่น
เต็มเลยสิ
น่า
ลามออกไปข้างล่างหุ่นนะครับ
เยอะมาก
พี่
หุ่นดอกใหญ่ก็มี
อยู่กลางๆนี่แห้งหลายมันยังแนมบ่เห็นแม่นบัดนี่อยู่นี่นี่นี่
โอ้ยน้องอิ๋วยิ่งปวดยิ่งเจอ
เปิดก่อนเปิดก่อนนะ
เปิดก่อนเปิดก่อน
เปิดก่อน นี่จ้ะมันยิ่งเปิดยิ่งเจอเขาอยู่ข้างล่าง
ขนาดเลย เยอะมาก ก็ถือว่าเละเฉยปะ
เรียบร้อยจ้ะ creator มือใหม่ <laughs> ไปแม่พี่น้องจ๋าเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าคุณนะขาวๆหันแม่นเบิดเลยเด้อพ่อพี่น้อง เพิ่งพากันเปิดไปกับสะออนไปบ่คิดว่าสิหลายปานนี้คุณนะหัวจุรูจีรีแม่นเบิดเลยขาวยาวไปพ่อพี่น้อง คุณจ้ะ แม่นเบิดโอ้ตอนเห็นแรกๆนึกว่าสิบ่หลายบัดเปิดออกมาแล้วหลายหลายเด้อจ้ะ
แล้วดอกก็กำลังงามเนาะ
แม่นดอกก็สิประมาณนี้ นี่จ้ะ อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งกันก่อน สองของคลิปนี้ ใบกันทีละกลุ่มคือเก่าจ้ะ เพราะว่า เห็ดเยอะมากอันนี้แม่นบนนี้ดอกเห็ดโอ้แม่นเฉยเลย
แม่นเฉยเลย
อ๋อ อยากได้เห็นเป็นดอกสำนีให้หมดเนี่ย แม่บ่ทันหา ดอกเห็ดก็ได้ เหมือนเดิมจ้ะพ่อพี่น้องเกือกขี้ต้ม เกียกขี้ต้มเหมือนเดิม
เป็นขี้ตม การเด็กน้อย
แม่บ่ให้ดอกแม่ก็เกือกคือกัน แม่ก็มาเล่นขี้ต้มนำคือกัน โอ้ย น้องอิ๋วค่ะสิพยายามเก็บให้สะอาดที่สุดเท่าที่สิเอ็ดได้จ้ะ โจทย์ข้อนี้ยากมาก
ให้เซลฟี่ก่อนเด้อ
เอาเลยจ้าลุยเลยเยอะๆเลย นี่ค่ะพี่น้องกลุ่มแรกมากลุ่มต่อไป สวยคุณนะ
แนมขึ้นไปนี่ขาวจั๊วะ
ถ่ายขนาด ครีเอเตอร์มือเก่าด้วยจ้ะบ่แม่นมือใหม่เด้อนะ <laughs> บอกพี่น้อง
ครีเอเตอร์มือเก่า
ครีเอเตอร์
ครีเอเตอร์มืออาชีพ
ครีเอเตอร์มือเก่าบ่แม่นมือใหม่ ที่ถามว่าอาชีพอยู่บ่ก็อาจจะยังเพราะว่ายังเอ็ดหยังก็บ่เป็น
ไม่อาชีพดอก
เอ็นดูนาง
ปลาไปเนี่ยแหละ
นางก็ตามภาษาไปนะพ่อพี่น้องจ๋าถือสา
ถึงมือครีเอเตอร์จะเก่าแต่โทรศัพท์ใหม่
เออ ก็อาจจะยังเหมือนเดิมนั่นแหละ
เก่าคือกัน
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 เครื่องนึงใช้กัน 3-4 ปีคือกันแล้วจ้ะ
ตั้งแต่สร้างช่อง
แม่น ตั้งแต่สร้างช่องใหม่ๆไปเลย ถ้าบ่ติดว่า เอามาทำช่องนะแม่น้องอิ๋วนะบ่ซื้อดอกโทรศัพท์ ถ้าเพิ่นบ่เป็นครีเอเตอร์ซะก่อน เพิ่นมาเป็นครีเอเตอร์กับยูทูบเบอร์ซะก่อน นี่ ไปพ่อพี่น้องยาวไปแม่ เอาบ่งัดซอยกันบ่แม่
ไม่เลย
มาแม่มางัดน้องอิ๋วเก็บดีกว่า
เราเอาโซนตัวโซน
ใช่ เก็บ ได้บ่แม่
บ่ได้
มัน
งัดยาก
งัดยากเนาะมางัดเอง มันต้องงัดเองเก็บเองจ้ะพ่อพี่น้องจ๋า มันไม่ได้เลยมันต้องแบบนี้ มือนึงงัดมือนึง ดึงขึ้นจังสินะเปิดขี้ดิน เพราะสั้นเราบ่ได้เลย
ดอกนึงด้วยค่ะ นั่นน่ะนะ อยู่ใต้นั่นน่ะ
ใต้ใดเนาะบาทนี่
นั่นดิใต้ก้านค่ะดิ นี่ให้แม่จี้ให้เบิ่ง นี่นี่นี่นั่นดิ เห็นยังเออ เดี๋ยวตากล้องมาเหยียบก๊อบเลย
เอาก่อนเนาะ แต่ว่าแต่ตากล้องในขนาดคุณเก็บยังบ่เห็นยังดอกใดดอกใดอยู่จ้ะฮักซะเนาะเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวเดินนี่เดี๋ยว เฮ็ดไปเบียด อย่าขยับ อย่าขยับตากล้องอย่าขยับ
หม่องนี้ยุงคือบ่หลายคือหม่องนั่นน่ะ
ตากล้องอย่าขยับ กำลังจะเหยียบ อืม ดู
อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ๆเลยเกือบเหยียบ
ฮะ
เหยียบแล้ว
ใครเหยียบ ตากล้องหรือน้อง
ว้าไม่ติงัดเอาเห็ดอยู่ข้างๆเลย
ใครเหยียบอ่ะ
ใครเหยียบ
น้องอิ๋วหรือเปล่า
ใช่
พี่น้องเอ้ย
คุณนะ
เจอสะโอน
งัดโลด มาซอยกัน ตรงไหนที่มันห่างๆอุ้ย
เห็นบอกนี้ เนี่ย ระวังระวังระวัง
เป็นลามากเลย เอาได้อยู่ หัวเขียวเชียวนึกว่าเป็นลาเว้ย ทางนี้ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด ขี้ตมเปอะมาก โอ้โหเสียม จิ้มโลด บ่ซอยนี่บ่แล้วง่ายเด้อมื้อนี้บ่ได้ไปหาหม้องใหม่เด้ไห้ยังอยู่
หมูเอาเบิดเลยสิ
ถ้าดินบ่เหนียวค่ะคืออยู่ นี่ดินเหนียวมาก มันก็เลยบ่ค่อยคือปานใด ยังบ่พ้น อ๋อยังติดมานำอยู่ ติดขี้ดินเหนียว โอ้ย ลมเย็น ตอนอยู่เฮือนเมื่อกี้นี่คือเป็นร้อนๆหนาวๆแท้ซั่นดอกบัดมาฮอดป่าเห็ดแล้วร้อนล้วนๆเลยบ่มีหนาวเลย
อยู่เงินก็เป็นหนาวๆเนาะ
เป็นร้อนๆหุ่นๆเนาะ หนาวๆหุ่นๆเป็นขนคิงลุกพู้นแหล้ว
ฮ้อนๆฮ้นๆอยากมาเก็บเห็ดบ่
แม่น แต่หนาวเด้พี่ฟิล์มบ่ได้ร้อนหุ่นเด้หนาว
หนาวอยู่เงินค่ะ
เนาะอากาศมันหนาวนะมั้ง
เป็นคิงลุกยาบยาบอยู่ ขนลุกเลยปู่เอ้ย
ปวดขี้บ่คนลุก
<laughs> แต่ว่าตรงหลายเพราะพี่น้องเพิ่นกินข้าวไปเบิ่งเก็บเห็ดไปก็บ่จัก
น้ำลายพุ่งบ่จ้ะ ขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ขออภัย แม่นจ้ะดอกเห็ด อ๋อตัวใหญ่ก็ใหญ่ตัวน้อยก็น้อยพี่น้องจ๋าหมู่เดียวกันแต่คนละไซส์เห็ดก็ได้หั้งบ่รุ่นเดียวกันนี่ถ้า รุ่นเดียวกันนี่หมดนี่ก็คายอยู่เพราะว่าเราก็จงบ่ได้เนาะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็ใหญ่เว้ย หมู่มาเพิ่นก็สิเอาตั่ว เอาได้แล้วจ้ะส่ำนี้ ไซส์นี้โอ้โฮ
อยากได้จะใส่นี่เลยเนาะ
แม่นพู้นทางพู้นเป็นแถบเลย เป็นแผ่นเลยตรงนี้
อ่ะน้องอิ๋วลกหญ้าหม้องกลางให้แหน่โอเค เอามานี่ก็ลุยเลย
ออกมาพี่ติ
หือ
ออกมาพี่ ไม่เหยียบพักมันก็เลย
สับตัวนี้ ทางนี้ดอกใหญ่เนาะ
แม่นสมบูรณ์กว่าหมู่
บอกมันใหญ่ก่อนหมู่ดอกมันใหญ่เร็ว
นี่ถ้าเหลือไว้ก็สิใช้นี่เนาะน้องอิ๋วเนาะ
เหลือบ่ได้แล้ว
เหลือบ่ได้
หมู่เดียวกันแต่คนละไส้เห็นบ่ ใกล้รถเด้อพ่อพี่น้องจ๋าได้ยินเสียงรถวุ่นวันบ่ต้องสงสัย ใกล้ถนนใหญ่ สาเหตุที่เราต้องเก็บเลย อ้าวยังสิฮักอยู่ ดอกเห็ดก็เป็นคดๆงอๆได้ไปก็แกงแซ่บคือเก่าเด้อพ่อพี่น้องจ๋า บางที ขี้ตม
เป็นดินเหนียวเนาะ
แม่น มันเป็นดินเหนียว
มันบ่คือดินทางอีสานเรามันเป็นดินทรายทางนั้น เก็บเห็ดปวกง่ายกว่า อันนี้อุ้ยกอดขาเห็ดอมหล่อมอมหล่อม
เอาบ่พี่น้อง แถม
ดอกเดียว โลหนึ่งเลยเนาะ
แม่น บางคนบอกอู้เก็บเห็ดเบิ่งบ่เรียงบ่ค่อยงามเลยมันเรียงบ่ได้จ้ะ มันเป็นขี้ตมอยู่ก็เรียงให้สวยที่สุดว้าย
เอาเวลามาแกะขี้ตมก่อนพี่น้องที่ไปเลี้ยง
ว้าย สิหลุดอยู่แล้ว ตอนนี้ถุงมือน้องอิ๋วก็คือแบบ โอ้ยพี่น้อง รับไม่ได้
จริง เห็นมันดอกน้อยๆเสียดายมัน
พุ่น งัดขึ้นมามีสอง โอ้ย พุ่น อุ้ยสาม ไม่เห็นดอกเดียวเด้เมื่อกี้นี่ แล้วงัดขึ้นมามีสาม
มันยังไม่พ้นดินไง ดอก
โทษผมอ่ะเอาน้ำแม่ผมแบบนี้สุดท้ายแล้ว
ตายแล้วจมสุดท้ายแล้วแล้วก็มุดซะด้วย
จิ้มจะลืมสี ดูดิแม่ ที่ทายแฟนหล่อหล่อ
บ่
โอเค
<laughs>
หล่อบ่หล่อก็เบิ่งเอาตัว
หรอ
เนี่ย หล่อบ่หล่อก็เบิ่งเอาตัว เนาะพอพี่น้องจ๋า
บิดินบิดินแบบนี้
น้องอิ๋วก็อยากเก็บจุ่มสุดท้ายแฟนหล่อคือการแฟนน้องอิ๋วก็หล่อเนาะ บ่ยอมดอกอุ๊ย แม่นเนาะอยากไปเก็บน้ำเพิ่นก็เอ็ดหัก
ดูดิ
เอาคือเก่า
สวยเด้อ
เสียดาย สองดอกใหญ่ๆมาน้อยแหงกับพวกก้อยบ่ก็ยามันเนาะ
ปกไว้คือเก่าเออ
นี่ผลงานของเราวันนี้คลิปโอ้ยพ่อพี่น้อง
3 โล
3 โลประมาณนี้เนาะ
2หมู่รวมกัน
เนียนจ้ะ
ดอกน้อยๆก็ปกไว้มือใหม่มาส่องใหม่
เนียนไปบัดนี้ไปเลาะกันต่อพ่อพี่น้องจ๋าแต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวลาพ่อพี่น้องกันไปก่อนเนาะแต่ไม่ได้ยอมแพ้นะยังสิพากันไปเลาะต่ออีกอยู่พี่พิมอย่าไปไกลหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องบ่ได้ยิน เอาพ่อพี่น้องจ๋าคลิปนี้อยู่กับลาพี่น้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอยู่กับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปเลาะกันต่อ